มือถือจอพับที่พี่คิดว่าพรีเมียมที่สุดตอนนี้ครับกับ OPPO Find N3 ครับ พีวีวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้า OPPO Find N3 Fold นะครับทุกคนก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นมือถือที่พี่จับแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันพรีเมียมมากๆเลยนะครับทุกคนเรื่องแรกที่พี่จะมาเล่านะครับก็คือเรื่องของดีไซน์ภายนอกกันก่อนนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีกล้องสวยๆแบบนี้นะครับ3ตัวนะครับแล้วก็มีเขียน Hasselblad นะครับก็เป็นการ collab กันระหว่าง Oppo กับทาง Hasselblad นะครับทุกคนแล้วก็ด้านข้างเนี่ยอีกหนึ่งไฮไลท์ที่พี่คิดว่าออกแบบมาได้ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็มันหายไปจากโทรศัพท์จากเมื่อก่อนที่มันเคยมีนะครับก็คือตัว alert slider นะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดมีเสียงปิดเสียงแล้วก็โหมดสั่นนะครับทุกคนก็แค่เลื่อนตรงนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องมองเลยด้วยซ้ำเมื่อเรารู้ตำแหน่งมันเนาะมันก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดเสียงแล้วก็ตรงนี้เป็นสแกนลายนิ้วมือนะครับเป็นปุ่มปลดล็อกนะครับทุกคนแล้วก็ทางด้านล่างเองเนี่ยก็จะมีตัว Type C นะครับแล้วก็เป็นลำโพงเนี่ยเราจะเห็นนะทุกคนว่ามันมีทั้งหมด4รูนะครับ2ฝั่งแต่ว่าจริงๆตัวลำโพงอาจจะมีแค่3ตัวนะครับทุกคนแต่ว่าช่องการออกเนี่ยมันมีด้วยกัน4ช่องนะครับไม่ได้มี4ลำโพงนะครับทุกคนและสีของเขานะครับที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยพี่ได้มานะครับจะเป็นตัว Classic Black นะครับทุกคนซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวหนังเทียมนะครับแต่ว่าจะมีอีกสีหนึ่งก็สวยเหมือนกันนะครับชื่อว่า Champagne Gold ทุกคนตัวนั้นเนี่ยจะเป็นกระจกนะครับจริงๆพี่ชอบ Champagne Gold มากกว่าแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้ได้กับทุกสถานการณ์มากกว่านะสำหรับตัว Classic Black นะครับทีนี้เราก็จะมีหลายๆเรื่องที่ทุกคนติงกันนะว่าแบบรู้สึกว่ามันจับโดนตรงนี้แล้วมันติดกับกล้องนะทุกคนตรงนี้จริงๆแล้วพี่ว่านะครับเราไปหาซื้อเคสนะครับมาใส่เนี่ยมันก็แทบจะเรียบเนียนไปกับตัว body เลยเวลาเราวางเนี่ยมันก็จะไม่ติดกล้องแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราใช้แบบนี้เนี่ยคิดว่าไม่เป็นปัญหานะครับเพราะตัวกล้องเองเนี่ยเขาก็จะมีตัวกระจกนะครับมาคุมโมดูลกล้องทั้งหมดนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เลนส์กล้องเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับทุกคนเรื่องต่อไปที่เราจะมาพูดถึงต่อจากดีไซน์นะครับก็คือเรื่องของจอที่ไม่พูดถึงไม่ได้ทุกคนซึ่งจอตัวนี้นะครับมันเป็น Nano Crystal Glass เนาะทุกคนแล้วก็ตัวหน้าจอหน้านะครับพี่ต้องบอกก่อนว่าปัญหาของรุ่นเก่าๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนเนี่ยเขาทำขนาดหน้าจอด้านหน้ามาค่อนข้างที่จะเล็กนะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะพิมพ์ได้ถนัดนะครับซึ่งเป็นสาเหตุเดียวกันกับที่พีเปลี่ยนตัวเก่าที่เคยรีวิวไปเนาะแล้วก็มาใช้นะครับซึ่งจอตัวนี้นะครับจอหน้ามีขนาดอยู่ที่ 6.3 นะครับทุกคนและจอในเนี่ยกางออกมาจะอยู่ที่ 7.8 นะครับทุกคนก็ต้องบอกว่าจอหน้าเนี่ยมันเป็น ratio สัดส่วนปกติเลยทุกคนก็คือ 20:9 นะครับก็คือเหมือน flagship รุ่นอื่นๆทำให้การใช้งานของพีเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสามารถที่จะใช้งานได้แทบจะเป็นปกติเลยนะครับแล้วตัวจอเองเนี่ย refresh rate อยู่ที่ 120 ทั้งจอในและก็จอนอกด้วยนะครับและหน้าจอของเขานะครับก็ยังรองรับ Dolby Vision นะครับแล้วก็เป็น HDR10 Plus ด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าด้วยความที่จอเนี่ยพี่ต้องบอกก่อนว่าจอมันค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยี Pro XDR นะครับแต่ว่าเดี๋ยว Pro XDR เนี่ยมันอาจจะมีบางข้อที่พี่ไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันทีหลังนะครับทุกคนตัวจอตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามีความสว่างสูงสุดเนี่ยที่ 2,800 nit นะครับทุกคนต้องบอกว่าสูงมากๆ flagship เองในตลาดนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 2,600 นะครับส่วนตัวนี้นะครับก็พาไปถึง 2,800 ตอน peak นะครับต้องบอกว่าใช้งานกลางแดดเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายเลยนะครับแล้วก็เห็นชัดด้วยนะครับทุกคน นอกจากจอหน้าที่สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายแล้วนะครับทุกคนกับสเปคที่ให้มาจัดเต็มเนี่ยมันยังมีข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเจ้า Oppo Find N ตัวนี้นะครับทุกคนสามารถใช้ปากกาได้ของ Oppo Pen นะสามารถใช้ได้ทั้งจอหน้าแล้วก็จอในเลยทุกคนต้องบอกก่อนว่าตอบโจทย์มากๆถ้าจะจดแค่ไม่จริงจังนะครับเป็น short note เร็วๆเนี่ยก็ใช้จอหน้าได้นะครับหรือว่าจะจดจริงจังก็แค่กางมันออกมาแล้วก็จดใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่า Oppo Pen เนี่ยพี่ต้องบอกก่อนว่าทาง Oppo Thailand ยังไม่ได้นำมาจัดจำหน่ายนะครับอาจจะต้องสั่งจากต่างประเทศนะครับประเทศที่พี่เห็นว่ามีเนี่ยก็จะเป็นประเทศฮ่องกงอะไรแบบนี้นะทุกคนแต่ว่าราคาเนี่ยจะไม่ได้สูงมากนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 บาทนะนอกจากปากกานะครับทุกคนที่ตอบโจทย์ทุกท่านแล้วนะครับพี่ต้องบอกก่อนว่าสำหรับใครที่ซื้อ Foldable มานะครับก็คงต้องการที่จะใช้จอในใช่ไหมทุกคนและเราก็อยากทำงานแบบ multitask นะครับอย่างพี่เนี่ยสมมุติว่าเราลองเล่น Facebook นะครับ Oppo เรียกสิ่งนี้นะครับว่า Bounce Rate View นะครับทุกคนเราใช้ 2 นิ้วนะลากตรงกลางเลยปึ้ง แล้วก็เลือกแอป YouTube แล้วกันนะ นี่ทุกคนมันจะเป็นหน้า Windows 2 อันแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเปิดหลาย ๆ แอปทำงานพร้อมกันนะครับหรือว่าเราจะใช้ 3 แอปพร้อมกันนะทุกคนเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับเปิดเป็น Google Chrome แล้วกันนะทุกคน นะครับเราก็ลากมาเขาบอกว่า นี่ Add here นะครับกดปึ้งมันก็จะมีหน้า 3 หน้าให้ทุกคนได้ใช้งานกันนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นหน้า Windows เนาะทุกคนดีไซน์ออกมาที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าสามารถที่จะเลือกเล่นได้นะครับแล้วก็เปิดพร้อมกันใช้งานพร้อมกันนะครับและสำหรับใครนะครับที่ต้องการรวบดูว่าเราอยากดูภาพรวมนะครับเราก็แค่เอา 5 นิ้วนะครับทุกคนรวบ ตึ้ง เขาก็จะแยกให้ดูนะครับว่าตอนนี้เราเปิดอะไรอยู่บ้างแล้วสำหรับใครที่อยากกลับเข้าไปนะครับแล้วก็แค่แยกออกมานะครับและสำหรับใครนะครับทุกคนที่อยากดู YouTube เป็นจอใหญ่ๆนะครับเราสามารถที่จะกดด้านบนตรงนี้ได้นะครับแล้วก็กด expand นะครับ นี่มันก็จะเป็น 3 หน้าอย่างนี้ทุกคนข้างบน 2 นะครับแล้วก็ข้างล่าง1เนาะแล้วนี้เราก็เปิด YouTube ไปได้ด้วยอ่ะดูพี่โอ่งกันดีกว่า ในเลวานดอกเอ้ย พี่โอ่งเปลี่ยนชื่อแล้วนะทุกคนเป็นกะละมังหม้อโอ่ง <laughs> โอเคนะครับก็อันนี้สามารถที่จะทำงานแบบ multitask ได้นะครับอย่างพี่เองส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบราคาคุณก็เปิด Shopee กับ Lazada เทียบกันเวลาหาของนะครับแล้วก็ข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะทุกคนคือมันสามารถเปรียบเทียบรูปได้ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวพี่ลองเข้ารูปให้ดูนะครับ เข้าที่ photo นะครับนี่สมมติพี่ลองเทียบว่า2ภาพนี้มันต่างกันยังไงวะเราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับทุกคนตึ๊บ นะครับแล้วก็เปิดอีกรูปนึงเทียบกันดูว่าสีมันต่างกันไหมนี่สำหรับคุณผู้หญิงนะที่คิดว่ารูปไหนดีกว่ากันนะครับทุกคนลองใช้โหมดนี้ได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์แล้วก็ออกแบบ UI มาค่อนข้างที่จะโอเคนะครับโอเคครับทุกคนอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับกับครั้งแรกของ Foldable ที่มีกล้องแบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะครับเราจะเห็นตัว H แบบนี้นะครับทุกคนก็คือการบ่งบอกว่า Oppo นะครับ collab กับ Hasselblad นะครับที่มาพร้อมกับตัวฟิลเตอร์ของเขาเองด้วยนะทุกคนซึ่งก็จะแถมมาให้3ฟิลเตอร์ด้วยกันนะครับที่เป็น original ของ Hasselblad เนาะแต่ส่วนตัวพี่เองอย่างที่บอกทุกคนไปในเพจนะครับก็คือชอบตัว Celebrity มากๆเลยนะครับทุกคนกล้อง main หลักนะครับมีความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ตัวที่2น่าจะเป็นตัวเลนส์วายนะครับทุกคนก็มากับความละเอียด 48 ล้านเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวไฮไลท์ที่พี่ชอบที่สุดนะครับก็คือตัว tele นะทุกคนซึ่ง tele เนี่ยให้ความละเอียดถึง 68 ล้านเลยแหละครับทุกคนแล้วก็เป็น 3x optical นะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะซูมไปได้ที่ 6x แล้วก็ 10x แบบ digital zoom ด้วยนะครับทุกคนนอกจากกล้องด้านหลังนะครับทุกคนเขาก็ยังให้ความสำคัญกับกล้องเซลฟี่ด้วยนะครับกล้องเซลฟี่ตัวด้านหน้าที่ cover นะครับทุกคนให้ความชัดมาถึง 32 ล้านเลยนะครับทุกคนแล้วก็เป็น auto focus ด้วยนะครับ และกล้องด้านในนะครับทุกคนเขาก็คิดมาอย่างดีแล้วนะครับเขาให้ความละเอียดถึง 20 ล้านพิกเซลนะครับแต่ที่บอกว่าคิดมาอย่างดีเนี่ยคือความชัดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับต้องบอกก่อนว่ากล้องด้านในที่เราใช้ในการประชุมเนี่ยทุกคนเขาให้มาเป็นเลนส์ ultra wide ก็ต้องบอกก่อนว่าการประชุมในนี้นะครับการที่เรามี vision ที่มันกว้างขวางเนี่ยมันก็จะทำให้ระยะของกล้องที่เราวางนะครับมันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนเรามาพูดกันถึงวิดีโอกันบ้างนะครับทุกคนกล้อง main หลักด้านหลังนะครับทุกคนทั้ง 3 ตัวเนี่ยจะสามารถถ่ายได้ความละเอียด 4K นะครับ60 frame rate นะครับและกล้องด้านหน้านะครับทุกคนทั้ง 2 ตัวเนี่ยก็สามารถถ่ายได้ถึง 4K เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็น 30 frame rate นั่นเองครับและนอกจากกล้องที่ถ่ายรูปสวยแบบนี้นะครับทุกคนตัวกล้องเองทาง Oppo เนี่ยก็ใส่ Google Lens มาด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังจะหาของนะครับคล้ายๆกับ AI ที่เราเคยรีวิวไปนะทุกคนก็สามารถที่จะถ่ายนะครับแล้วก็มันจะมีให้กดนะทุกคนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ด้านบนนี้นะครับกดตึ้งอันนี้คือการเปิดใช้งาน Google Lens นะครับเขาก็จะบอกเลยว่าอันนี้คืออะไรนะครับเหมือนกับที่ AI อีกแบรนด์หนึ่งทำได้เลยนะครับทุกคนหรือว่าเราจะมาเลือกจากรูปก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนี่สมมุติเราเลือกกดที่ภาพนะครับแล้วก็เราจะสามารถกดตรงนี้ได้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของ Google Lens ปึ้ง เขาก็จะบอกว่านี่คือดอกอะไรนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับใครที่อยากค้นหาอะไรในภาพนะครับก็ Google Lens ตัวนี้สามารถช่วยได้เหมือนกันครับครับเรามาพูดถึงสเปคคร่าวๆกันบ้างนะครับทุกคนเจ้าตัวนี้นะครับใช้ชิปเซตจาก Qualcomm นะครับทุกคน Snapdragon 8 Gen 2 นะครับแล้วก็มีแรมเนี่ยเริ่มต้นที่ 16 กิกเลยนะครับแล้วก็มากับหน่วยความจำที่ 512 นะครับทุกคนและเจ้า Foldable ตัวนี้นะครับ Find N3 ตัวนี้เนี่ยรองรับ IPX4 แล้วนะครับก็สามารถที่จะกันละอองน้ำละอองฝุ่นได้นะครับจากตัวก่อนๆที่ไม่กันน้ำเลยนะครับทุกคนมาพูดถึงแบตกันบ้างนะครับทุกคนสเปคจัดเต็มขนาดนี้เนี่ยแบตจะถึกแค่ไหนนะครับทุกคนก็ต้องบอกกันว่าตัวนี้นะครับมีแบตอยู่ที่ 4,805 มิลลิแอมนะครับทุกคนแล้วก็เป็น Super VOOC Charge ด้วยนะครับชาร์จได้เร็วถึง 67 วัตต์เลยนะครับทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องใช้เป็นอะแดปเตอร์ของเขานะครับหน้าตาแบบนี้เลยมาให้นะครับทุกคนครับก็จะเป็น Type A to Type C นะครับซึ่งพี่ลองชาร์จดูนะครับก็วันนี้เนี่ยพี่ลองตั้งหน้าจออยู่ที่ lock screen อยู่ที่ 30 นาทีนะครับทุกคนก็สามารถชาร์จจาก 7% นะครับทุกคนใช้เวลา 30 นาทีเนี่ยสามารถชาร์จได้อยู่ที่ 64% นะครับทุกคนก็บอกว่าเร็วมากสมมติว่าเราต้องการชาร์จด่วนแค่ครึ่งชั่วโมงนะก็ใช้ได้ถึง 64% เลยนะครับทุกคนต้องบอกเลยว่าแบตเนี่ยค่อนข้างที่จะอึดเลยนะครับทุกคนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะครับว่าใช้งานยังไงแต่ส่วนตัวเองเนี่ยของพี่เนี่ยใช้งานได้ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องชาร์จเลยแหละครับแล้วเจ้าตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับแล้วก็ครอบด้วย Color OS นะครับของทาง Oppo นั่นเองครับมีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่แตกต่างจากพวกไปนิดนึงคือเขาให้ตัว IR Infrared มาด้วยนะครับทุกคน IR Infrared ใช้ทำอะไรนะครับก็ง่ายๆคือจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อมกับรีโมทประตูบ้านนะครับเชื่อมกับรีโมทแอร์เชื่อมกับรีโมททีวีแล้วก็เปิดปิดได้เลยนะทุกคนจริงๆมันถือว่าคล้ายๆทำให้มันเป็น smart home ได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าสเปคเนี่ยให้มาอย่างจัดเต็มจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องเรื่องของดีไซน์นะครับทีนี้พี่อยากพูดถึงเรื่อง feeling การจับถือนิดนึงนะครับทุกคนก็ต้องบอกกันว่าพี่เองเนี่ยชินกับการใส่เคสนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าเราไม่ใส่เคสนะครับอย่างที่ทุกคนเคยติดนะครับก็คือเรื่องของโมดูลของกล้องที่มัน ออกมาด้านหน้านะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเขาทำความบางของจอทุกคนได้บางมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโมดูลกล้องเองเนี่ยอาจจะจำเป็นจะต้องนูนออกมาสักเล็กน้อยนะครับทุกคนแต่ว่า feeling ในการจับถือเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพอดีมือมากๆนะครับเพราะว่าเรายังสามารถที่จะพิมพ์มือเดียวด้านหน้าได้อยู่นะครับหรือว่าจะพิมพ์แบบจริงๆจังๆเนี่ยก็ยังถนัดมืออยู่นะครับก็สิ่งที่บอกได้คือรู้สึกถึงความพรีเมียมครับทุกคนกับ feeling ของเจ้าตัวนี้นะครับมาพูดถึงส่วนที่พี่อยากให้พัฒนากันเพิ่มบ้างนะครับทุกคนก็ในส่วนตัวพี่เองนะครับอยากให้เขาพัฒนาตัวของ PC Mode นะครับเพราะว่า เราก็จะได้พกเครื่องเดียวเลยนะครับทุกคนเป็นได้ทั้งแท็บเล็ตแล้วก็ PC Mode ด้วยนะครับทุกคน ในส่วนต่อไปนะครับที่พี่อยากให้เพิ่มเติมเนี่ยก็คือเรื่องของการหา accessory กับปากกาเนี่ยทุกคนหายากมากนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าปากกาเองก็ไม่มีขายที่ไทยนะครับแล้วก็ตัวเคสเนี่ยก็หาค่อนข้างยากนะครับถ้าหาซื้อได้ง่ายขึ้นเนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะครับและอีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับทุกคนที่พี่เจอนะครับก็คือการที่เราถ่ายรูปแบบ Preview Mode ให้จอหน้าเนี่ยใช้ให้คนถ่ายดูด้วยนะครับทุกคนถ้าเครื่องมีอาการร้อนเกินนะครับมันก็จะเตือนว่า Phone too hot นะครับไม่สามารถที่จะใช้ cover ด้านหน้าได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งสำหรับใครที่ใช้ Preview ด้านหน้าบ่อยๆนะทุกคนและอีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับทุกคนที่พี่พูดตั้งแต่ต้นคลิปก็คือในเรื่องของตัว Pro XDR นะครับทุกคนก็คือพี่เนี่ยออกไปถ่ายรูปใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ชอบภาพที่ออกมาในจอนี้มากๆเลยนะครับแต่พอเราส่งให้เพื่อนนะครับที่เครื่องของเขานะครับไม่มีเทคโนโลยีตัว Pro XDR นะครับทุกคนสีกับภาพที่เห็นเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับทำให้เราต้องไปแต่งเพิ่มบ้างนะครับเพื่อให้มันเป็นเหมือนกันเนี่ยแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าการที่จะแต่งให้เหมือนกันกับหน้าจอนี้เลยคงจะเป็นไปได้ยากนะครับก็คงทำได้มากสุดก็แค่ใกล้เคียงนะครับทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับที่พีเกิด culture shock เลยนะทุกคนคือพีไม่เคยใช้ Color OS มาก่อนเลยครับพี่เข้าใจว่า Android ทุกอันอ่ะมันเหมือนกันหมดเลยก็ต้องบอกกันว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็พัฒนานะครับอย่าง Oppo เองก็มี Color OS ใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าสิ่งที่ทำให้พี่ช็อกก็คือตอนเราเปิดเครื่องมาครั้งแรกเลยนะทุกคนมันมีโปรแกรมอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยที่เป็นโปรแกรมพื้นฐานนะครับต้องมานั่งลบกันเอาเองนะครับสำหรับโปรแกรมที่ไม่ได้ใช้นะครับอันนี้เป็น culture shock ที่เราก็ช็อกเหมือนกันและสิ่งสุดท้ายนะครับที่พี่คิดว่า Oppo เนี่ยอยากให้เพิ่มหน่อยก็ดีนะครับสำหรับโทรศัพท์ตัวท็อปแบบนี้นะครับอย่าง Find N3 Fold นะครับก็เพิ่ม Wireless Charge ให้พี่หน่อยนะครับเพราะปกติเนี่ยติด Wireless Charge นะครับแต่ถามว่าไม่มีเนี่ยมีผลไหมก็ต้องบอกก่อนนะว่าไม่มีนะทุกคนเพราะว่าเขาก็มี Super Charge ที่มันชาร์จเร็วมากๆอยู่แล้วนะครับก็ย่นระยะเวลาในการชาร์จแบตได้ค่อนข้างที่จะดีเลยแหละครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้า OPPO Find N3 Fold ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกกันว่าไม่อยากคืนพี่ๆ OPPO เลยอ่ะพี่ขอได้ไหมเพราะว่าชอบมากๆนะครับในเรื่องของทั้งดีไซน์แล้วก็สัมผัสนะครับพี่รู้สึกว่ามันพรีเมียมจริงๆแต่ว่าอย่างการใช้งานของพี่เนี่ยก็ต้องบอกทุกคนว่าพี่ติดเรื่องของตัว PC Mode เนาะก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องเดียวกันก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับหรือใครอยากให้พี่ช่วยดูอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็อย่าลืมนะครับพี่ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็กด Subscribe ช่องพี่ด้วยนะครับอยากที่จะปลดล็อกรายได้กับพี่ๆเขาบ้างแล้วนะครับก็คลิปหน้าพี่จะมารีวิวอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ